อย่างนี้ครับ มี มีผู้สื่อข่าวหลายๆท่านนะครับได้สอบถาม มาที่ผมเกี่ยวกับเรื่องรถ แลมโบร์กินีนะครับที่มีการยึดไว้ที่บ้านของผู้กำกับโจ้ว่า เกี่ยวข้องกับทาง ดี เอส ไอ หรือไม่นะครับซึ่งผมให้ทาง คนที่รับผิดชอบได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็พบว่า รถคันนี้ เป็นรถที่เราดำเนินคดี นะครับอยู่ในการดำเนินคดีของ ดี เอส ไอ เป็นคดีพิเศษ ซึ่งคดีนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้ส่งสำนวนการสอบสวน นะครับไปยังพนักงานอัยการตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระบวนการสอบสวนของกรมสอบสวนเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับได้เสร็จสิ้นลงแล้วก็ส่งสำนวนการสอบสวนไปยังพนักงานอัยการเรียบร้อยแล้วเป็นคดีพิเศษนะครับ ซึ่ง รายละเอียดตรงนี้ผมก็ไม่ทราบว่าท่านจะเห็นหรือเปล่าผมจะอธิบายให้ฟังให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ รถคันนี้เข้ามาจากบริษัทต่างประเทศนะครับ เราได้มีการดำเนินคดีการนำเข้ารถคันนี้เป็นการสำรองราคาต่ำ นะครับสำรองราคารถ ที่มาจากเมืองนอก โดยกระบวนการหลบเลี่ยงภาษี มีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งสิ้นจำนวนแปดคน นะครับแปดราย รถคันนี้ได้มี เป็นจำนวนเงินที่ขาดภาษีอากรไปทั้งหมด ซึ่งรัฐจะต้องเรียกคืนทั้งหมดประมาณสามสิบเอ็ดล้านบาท นะครับ ซึ่งสำนวนการสอบสวนเนี่ยได้ส่งไปถึงพนักงานอัยการเรียบร้อยแล้ว รถคันนี้ นะครับเป็นรถที่เข้ามา โดยการสำแดงราคาต่ำหลบเลี่ยงภาษี ภาษีที่ต้องเรียกเก็บคืนสามสิบเอ็ดล้านบาทครับก็ มีท่านใดจะสอบถามอะไรไหมครับเชิญครับ รถคันนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับการครอบครองแรกเนี่ยเป็นของนายทิติสัน ก็คือผู้กำกับโจ้แหละครับแต่ไม่ได้ใช้ยศนะครับใช้ชื่อนาย ขณะนี้ได้มีการโอนโอนเปลี่ยนแปลงไปแล้วเมื่อปีเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับใช่ไหม นะครับโอนเปลี่ยนแปลงชื่อเป็นบุคคลอื่นไปแล้วซึ่งกระบวนการนี้เนี่ย ก็ ก็ไม่ไม่ทราบว่าเขามีการซื้อขายกันอย่างไรนะครับ แต่ผู้จดทะเบียนครอบครอง ครั้งแรกเนี่ยเป็นของผู้กำกับโจ้นะครับก็เรียนให้ท่านทราบอย่างนี้แล้วกันนะครับ